ผมลองสินค้าที่สั่งซื้อนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็น เมม GSM นะครับ เป็นอุปกรณ์เพิ่มความคมชัดให้กับเกม PS2 นะครับ แต่ไม่ได้ทำภาพให้ถึงระดับ Full HD 1080 ประมาณนั้นนะครับ ไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเครื่อง PS2 รองรับได้เกินไม่เกิน 480 ประมาณนี้โดยประมาณนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็ทำให้มันเพิ่มคมชัดมากกว่าเดิมจาก 480 คมชัดเพิ่มเติมเท่านั้นครับ แต่ไปทำถึง 720 1080 คงทำไม่ได้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จะต้องใช้คู่กับอุปกรณ์แปลงสัญญาณภาพ PS2 to HDMI แบบนี้นะครับ หรือสาย component 5 หัว เขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะครับ ส่วนสาย AV เหลืองขาวแดงไม่มีประโยชน์นะครับ ภาพไม่ออกนะครับ เสียบเมม GSM ตัวนี้นะครับ ที่ช่อง Save PS2 ที่ช่องแรกเลยครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องได้เลย วิธีการบูตมีแบบเดียววิธีการบูตมีวิธีเดียว แต่ทำแบบมีอยู่ 2 แบบ แบบเปิดฝากับปิดฝาก่อนนะครับ อันนี้คือแบบปิดฝา ส่วนแบบเปิดฝาก็คือแค่เปิดฝาทิ้งไว้แล้วทำการเปิดเครื่องนะครับ กับปิดฝาแล้วมาทำการเปิดเครื่อง 2 แบบนี้ทำไมถึงต้องมี 2 แบบ คือบางเกมใช้ลักษณะการเปิดเครื่องโดยการปิดฝาแบบเนี้ย เข้าเล่นได้ แต่บางเกมเล่นไม่ได้ ถ้าเกมไหนเล่นไม่ได้ก็ให้ทำการเปิดฝาทิ้งไว้ก่อน แล้วค่อยเปิดเครื่องทำการบูตนะครับ แต่ถ้าเกิดลองทั้งปิดฝาแล้วเปิดฝาไม่ได้เลย แสดงว่าเกมนั้นไม่รองรับนะครับ ไม่แผ่นนั้นมันไม่รองรับก็ไม่ต้องไปใช้มันครับ ผ่านโปรแกรมไม่ได้เสียเวลาครับ เมมตัวนี้นะครับผมให้พื้นที่เยอะในการใช้คือ 64 เมก ดังนั้นมีพื้นที่เหลือในการเซฟเกมได้นะครับ จะใช้เมมตัวนี้ในการเซฟเกมก็ได้ หรือจะใช้เมมเซฟคุณเซฟเกมก็ได้ครับ เมื่อใช้เมมบูต GSM เข้าโปรแกรมแล้วเข้าเกมแล้วสามารถดึงออกได้เลยนะครับ เมมตัวนี้เมมบูต GSM นี่ดึงออกได้เลยนะครับ แล้วเสียบเมมเซฟของคุณแทนเพื่อเซฟเกมก็ได้ หรือจะใช้เมม GSM ในการเซฟเกมเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณเลย เพียงแต่ว่าอันนี้ผมให้พื้นที่ 64 เมกเพื่อไม่ต้องดึงเข้าดึงออก เผื่อบางคนไม่มีเมมด้วยก็เอาตัวนี้เซฟได้ แต่มันก็คืออาจจะมีบางเกมที่ใช้เมมตัวนี้เซฟไม่ได้ก็ต้องใช้เมมของคุณแทนนะครับ เมมตัวนี้ทำมาให้ใช้กับรุ่น 7 กับรุ่น 9 ได้ 2 รุ่นนะครับ ผมสอนวิธีการบูตก่อนเลยนะ แบบแรกคือแบบปิดฝานะครับทำการเปิดเครื่องได้เลยครับ หน้าจอเมนูนะครับต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาอื่นเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนไม่เป็นสอบถามได้ครับ แต่ปกติทุกเครื่องก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะ นอกจากไปซื้อจากที่ไหนมา อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนได้ครับ แต่ถ้าเกิดไม่รู้สั่งเมนูก็สอบถามได้นะครับ เครื่องหมายบอกแล้วครับว่า X คือ Enter คือกด X ตกลงนะครับ ถ้าเครื่องคุณเป็นวงกลมตกลงก็ใช้วงกลมแทนนะครับ แต่ของผมเป็น X หรือกากบาทตกลงนะ กดกากบาทเข้าไปเลยครับที่เบราว์เซอร์ผมไม่เลื่อนอะไรเลยนะครับมันอยู่ที่ตรงนี้ผมกดไปเลย ตัวเครื่อง Play 2 จะโชว์ลูกเมมก็คือเมมบูทที่ผมเสียบอยู่นะครับเมมบูท GSM ตัวนี้นะครับถ้าคุณเสียบ2เมมก็โชว์2เมมนะครับให้เลือกเมม GSM เวลาเข้าเกมเท่านั้นเอง อันนี้ผมเสียบอันเดียวก็ขึ้นถ้ามันไม่ขึ้นแบบนี้ให้ขยับแล้วเสียบใหม่ นะครับเพราะว่า มันไม่เจอเมมบางทีช่องหนึ่งเนี่ยเราใช้งานบ่อยแล้วเสียบได้เฉพาะช่องหนึ่งนะครับเพราะผมตั้งค่าไว้ที่ช่องหนึ่ง เราใช้มันไม่สามารถตั้งค่าที่ช่อง2ได้เพราะถ้าตั้งแล้วมันจะบูตแล้วเข้า auto ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับก็เลยต้องตั้งที่ช่องหนึ่ง ปกติช่องหนึ่งของเราเวลาเซฟเกมเราใช้งานบ่อยมากดึงเข้าดึงออกหลวมสกปรกบ้างเมื่องั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะหลวมหรือวิสกปรกบ้าง ก็อาจจะต้องเสียบเข้าไปจนสุดแล้วดึงออกมานิดนึงเพื่อมันสัมผัสตรงกันนะครับบางทีอาจจะเสียบไปสุดแล้วก็ไม่เจออันนี้แล้วแต่เมมที่เราให้ไปคือของใหม่แน่นอนครับ นั่นก็คือถ้าผมเสียบเข้าไปจนสุดก็ติดแต่บางทีเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้งานเอาตรงแต่ถ้าเกิดลูกค้าใช้งานบ่อยๆหรือไม่ค่อยได้ใช้ฝุ่นมันเยอะมันจับมันก็ต้องขยับบ้างนะครับพูดเยอะละ อยู่ที่หน้านี้นะครับโชว์ลูกเมมแล้วกดปุ่มกากบาทเลยนะครับ มันจะโชว์ไฟล์อยู่ข้างในไฟล์พวกนี้อย่าลบนะครับแม้กระทั่งจุดขาวๆหรือที่ว่างๆอะไรก็แต่อย่าไปยุ่งอย่าไปลบนะครับปล่อยมันไว้อย่างนั้นถ้าลบบูตไม่ขึ้นกรณีใช้เมมตัวนี้เป็นตัวเซฟก็จะมีไฟล์เซฟเต็มไปหมดเลยนะครับ จะลบก็ลบได้ลบเฉพาะไฟล์เซฟแต่ถ้าไม่ลบก็ไม่ต้องลบก็ได้ครับเพราะพื้นที่เหลือเยอะต้อง48 เมกตอนนี้นั้นเซฟได้เกมเยอะอยู่แล้วนะครับ โอเคตามนี้นะวิธีการบูตนะครับเมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วผมไม่กดไม่เลื่อนอะไรเลยนะครับ ผมกดวงกลมถอยหลังกลับเลยครับตามที่เขาเขียนคือ back ถอยหลังกลับนะครับ กดไปเลยครับวงกลมไปเรื่อยๆจนกว่าหน้าจอจะดำแล้วหยุดกดครับ รอเข้าโปรแกรมครับ ไม่ต้องกดนะครับอันนี้เป็น auto ที่ผมตั้งค่าไว้ เมื่อเข้าหน้าโปรแกรมแล้วตอนนี้แหละครับ ผมตั้งค่าให้หมดแล้วนะครับ ค่ามันเขียน 1080i จริงแต่ การใช้งานจริงไม่ถึงนะครับอย่างที่บอกมันแค่เพิ่มความคมชัดอันนี้คือผมตั้งค่าให้แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนอยากจะลองตั้งเองก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่ามั่นใจที่เราตั้งก็กดเลือกคำสั่งเซฟแต่ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเซฟนะครับคุณปิดเปิดเครื่องใหม่แล้วบูต auto ขึ้นมามันก็ได้เอาค่าที่ผมตั้งให้นะครับกรณีจะตั้งเอง วงกลมตรงนี้นะครับกดวงกลมเป็น HDTV ก็คือเปลี่ยนระบบ NTSC เป็น PAL PAL เป็น NTSC นะครับแล้วแต่ เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนได้แล้วแต่คุณเลย เหมาะใช้สำหรับสาย AV แต่มันไม่ได้เพิ่มความคมชัดนะครับแค่เปลี่ยนแค่ระบบส่วนอันสี่เหลี่ยมนี่แหละครับที่ผมเป็นตัวตั้ง HDTV นะครับเพิ่มความคมชัดเป็น 480 720 1080 ก็ว่ากันไปผมลองแล้วก็หลายตัวตัวนี้ค่านี้คือ support ที่สุดแล้วนะครับก็เลยใช้ค่านี้ตั้งเป็นมาตรฐานคุณอยากก็เปลี่ยนลองก็ได้ครับสามเหลี่ยมคือ VGA ก็คือจอคอมพิวเตอร์ซึ่งผมไม่ได้ลองนะ อันนี้ถ้าอยากลองต้องลองเอง นะครับเพราะผมไม่มีสาย VGA แล้วก็ไม่มันก็เลยไม่ได้ลอง ส่วนกากบาทคือ Play 1นะครับ เครื่องผมไม่เล่นเกม Play 1นะครับ ดังนั้นผมไม่ได้ลอง ดังนั้นหลักๆ แล้วคือตัวสี่เหลี่ยมนะ ในการเราลองแล้วเราใช้งานสี่เหลี่ยมเป็นหลักนะครับ โอเคนะ ถ้าไม่ต้องการตั้งเอาค่าที่ผมตั้งแล้ว เมื่ออยู่ที่หน้านี้นะครับ ใส่แผ่นเกมได้เลย นี่คือแผ่นผมนะครับ คือแผ่นเกม Play 2จะเอามาลองให้ดู ไม่ได้แถมไปนะ บางคนเข้าใจว่าผมแถมไม่ได้แถมนะครับ ใส่แผ่นนะครับ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเลยครับ ปุ่มอื่นผมไม่ยุ่ง ถ้าไปเผลอกดแล้วคุณกลับตั้งค่าคืนตามที่ผมตั้งไม่ได้ก็การบูตใหม่หมดเลยครับ รอเข้าเกมครับ ถ้ากรณีกดสตาร์ทแล้วเข้าเกมไม่ได้ ก็ใช้วิธีที่ 2 คือเปิดฝาก่อนนะครับของผมวิธีแรกเข้าได้ ปิดฝามันก็เข้าได้เลย ก็ไม่มีปัญหา บางเกมได้ทั้ง2อย่างเลยครับ ปิดฝาเปิดฝามันก็เข้าเกม แต่บางเกมมันไม่ได้เท่านั้นเองนะ อันนี้ก็คือเข้าเกมแล้วนะ ตามนี้เลยนะครับ ภาพมันจะเป็น wide screen หรือไม่เป็น wide screen แล้วแต่ตัวเกมเขานะครับ ลองไปปรับที่ตัว option ของตัวเกม หรือที่ตัวทีวีดูนะครับ เดี๋ยวดังไป แต่ไม่สามารถไปปรับที่เครื่อง Play 2 ได้นะครับ เพราะเครื่อง Play 2 มันตั้งไม่ได้อยู่แล้วนะ โอเคนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมลองแบบอีกวิธีแบบที่ 2 ก็คือเปิดฝาไว้ก่อน แต่วิธีการบูตเหมือนกันนะ แต่ต่างกันตรงนี้ผมเปิดฝาทิ้งไว้เลยนะครับ แผ่นจะวางไว้ก่อนเลยก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก่อนก็ได้แล้วแต่ อันนี้ผมใส่ไปแล้วก็เลยไม่เอาออกนะครับ ไม่อยากดึงเข้าดึงออกบ่อยๆ เพราะเดี๋ยวกลัวตรง ตัวล็อกแผ่นมันจะมีปัญหานะครับ ผมก็เลยวางทิ้งไว้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะทำการบูตได้เลย เปิดฝาไว้ก่อนครับ ทำการบูตแบบเมื่อกี้เป๊ะเลย เหมือนกันทุกขั้นตอนแค่ผมเปิดฝาทิ้งไว้แค่นั้นเอง อยู่ที่หน้านี้แล้วใช่ไหมครับ กดปุ่มกากบาทเข้าไปเลยเบราว์เซอร์ ต้องโชว์ลูกเมม GSM นะ ถ้าคุณไปเสียบเอาออกไป เมมเซฟคุณมาเสียบแทนไปแล้ว เอาเสียบกลับคืนก่อนนะครับ อยู่ที่หน้านี้พอผมกดเข้าไปอย่างที่ผมบอกมันจะโชว์ไฟล์เซฟใช่ไหมครับ เอ้ยไม่ใช่โชว์ไฟล์บูทใช่ไหม พอคุณใช้เมมตัวนี้ในการเซฟเกม มันจะมีไฟล์เซฟเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ64 เมกเนี่ยมันลงเกมได้เยอะไอ้ลงไฟล์เซฟได้เยอะมาก ดังนั้น มันไม่จำเป็นต้องดูไฟล์ทั้งหมดนะครับ แล้วค่อยกดถอยหลัง เดี๋ยวคุณเข้าใจว่ากด X เข้าไปปุ๊บ โชว์ไฟล์แล้วผมต้องมานั่งดูมันหมดเหรอ เกิดผมมี20เซฟ ผมต้องมานั่งดูแล้วถอยหลังกลับเสียเวลาไม่ต้องนะครับ แค่กดเข้าไปแล้วมันโชว์ประมาณ 2-3 ไฟล์ คุณก็กดวงกลมออกได้เลย ไม่ต้องให้มันโชว์หมดนะมันเป็นขั้นตอนการบูตเท่านั้นเองนะครับงั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูพอผมกดปุ่มกระบาดผมเห็นมันโชว์ 2-3 ไฟล์ ผมกดออกเลย ผมไม่รอเลย กด 1 2 3ผมกดออกเลย หรือคุณจะนับ 2 3 4 1 2 3 แล้วคุณกดออกก็ได้ครับจอมืดแล้วผมหยุดกด หรือจะกด X เข้าไปแล้วรับ 1 2 3 แล้วกดออกเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องให้มันโชว์หมด นะครับ มันเป็นขั้นตอนการบูตเฉยๆมาเข้าหน้าโปรแกรมเหมือนเดิมแล้ว ไม่ตั้งค่าเอาเลย เอาตามที่ผมตั้ง ใส่แผ่นนะครับ แต่ผมใส่ไปแล้ว ถ้าคุณยังไม่ใส่ก็ใส่ ปิดฝาครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับ แล้วรอ เห็นไหมครับ เข้าเกมแล้ว เหมือนกันเลยครับ ทั้งเปิดฝาปิดฝาเหมือนกัน ซึ่งแผ่นอันนี้ของผมน่ะมันได้ทั้ง2วิธี ผมใช้วิธีไหนก็ได้ แต่อันนี้ผมมาสอนให้ดูว่ามันมี2แบบ การบูตมันมีอย่างเดียว แต่มันมีการเปิดฝากับปิดฝา2แบบเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ลองจากตัวเกมของคุณดู บางทีแผ่น write อ่ะ มันจะอ่านยากกว่าแผ่นปั๊มนะครับ บางทีมันจังหวะในการ โหลดการอ่านมันช้า บางทีมันต้องใช้ช่วยในการเปิดปิด หรือบางทีมันก็อยู่ที่ชิปด้วยครับ มันไปขัดกับโปรแกรมนะครับ อันที่ผมลอง อันนี้มันจอ wide screen เพราะตัวเกมมันกำหนดมาแบบนี้นะครับ อย่างผมเคยลองเกม Dragon Ball มันก็ ไม่เป็น wide screen 16:9 นะครับ จอก็เป็นพอดีกึ่งๆอ่ะดำๆขอบๆอันนี้แล้วแต่เกมเลย โอเคนะครับ ตัว เมม GSM ไม่มีปัญหานะครับ บูตใช้งานได้นะครับ ขั้นตอนการบูตก็ตามที่อธิบายสอนไปนะครับ